สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียทนายความค่ะ วันนี้น้าอ้อมจะมาสอนวิธีการวาดใบไม้แบบง่ายๆค่ะ ที่เห็นนี่คือแบบที่1นะคะ อันนี้แบบที่2ค่ะ มีการม้วนปลายใบไม้นิดนึงค่ะ ต่อมาแบบที่3นะคะ ม้วนปลายใบมากกว่าเดิมค่ะ ก็คือม้วนเกือบทั้งใบอะค่ะ ตามจินตนาการของอ้อมเองนะคะ แต่ละคนสามารถม้วนปลายหรือว่าวาดแบบตรงๆเหมือนแบบที่1ก็ได้ค่ะ ตามจินตนาการที่เราชอบค่ะ
เราจะมาเริ่มวาด ใบไม้แบบง่ายๆนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เราวาดโครงก่อนนะคะ เหมือนก้นมะม่วงค่ะ นี่ค่ะ ลากนะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการลง ขอบใบด้านข้างค่ะ นี่เราทำเป็นใบไม้ธรรมดานะคะ ไม่มีการม้วนตรงปลายค่ะ เราเริ่มกันเลย เริ่มจากจุดนี้นะคะ จุดปลายของใบไม้ค่ะ แล้วก็ลากลงมานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็วาดลงมา อีกด้านหนึ่งนะคะ จบกันนะคะที่ปลายนี่ค่ะ เราก็ใส่ เส้นใบไม้ตรงกลางค่ะ แล้วก็ระบายแกน ใบไม้นะคะ เส้นของใบไม้ต่อค่ะ ทีละข้างนะคะ จากด้านกลางก่อนแล้วเราก็ ตวัดไป ค่ะ ข้างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตามความถนัดและความสวยงามเลยนะคะ อ้อมจะถนัดหมุนค่ะ หนึ่งค่ะ อยากให้ดูสวยงามขึ้นก็ ลบรอยดินสอที่เราล่างไว้นะคะออก ก็จะไม่เห็น รอยล่างก็จะสวยสีคมชัดกว่า แบบที่หนึ่ง ต่อมานะคะ แบบที่สองนะคะ เราจะทำการม้วนปลายของใบไม้ค่ะ นิดนึง ม้วนไม่เยอะนะทำเหมือนเดิมค่ะ เริ่มจุดด้านบนนะคะ ของปลายที่เราทำการม้วนห่อใบเขาเรียกว่าใบมันห่อนิดนึง เหมือนที่เราเห็นตอนที่ใบไม้ใกล้จะแห้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็ลากเลยนะคะ ปลายใบไม้ด้านข้างค่ะ นี่ค่ะ ห่อปลายนิดนึงนะคะในส่วนของใบไม้ใบนี้ แล้วก็ ลากเส้นด้านในของใบไม้เช่นเดิมนะคะ นี่ค่ะ ม้วนนะคะแล้วก็ลากขึ้นเลยค่ะ ปลายของใบไม้ด้านในเลยนะคะ ให้ดูพลิ้วค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะใบไม้แบบที่สอง ม้วนปลายใบนิดนึงค่ะ นี่จะมีความแตกต่างนะคะ อันนี้ใบไม้ธรรมดาปกติแบบตรงๆแล้วก็ใบไม้ แบบที่สองนี้ก็จะ ม้วนปลายนิดนึงค่ะเดี๋ยวแบบที่สามเราจะ ม้วนให้เยอะกว่าเดิมนะคะ ห่อปลายให้เยอะเลยค่ะ ตามใบนี้นะคะ ห่อปลายใบมากกว่าเดิมค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ลงเลยนะคะ ลงเส้นด้านปลายไป ก็ ลากเลยค่ะ จัดการ ส่วนด้านข้างที่เหลือ ปลอดินสอออกนะคะ คราวนี้จะเห็นโครงง่ายขึ้นนะคะ ส่วนใบไม้เราวาดตรงไส้ในค่ะ ระบายแกนไส้ในเช่นเดิม ลายใบไม้นะคะ เรียบร้อยค่ะแบบที่3ห่อใบด้านบนนะคะ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ นำใบไม้ค่ะ ทั้ง3แบบนี้ ไปรวมกับดอกไม้ที่เราวาดไว้แล้วค่ะ อันนี้อ้อมวาดไว้แล้วนะคะแต่ว่าเป็นการวาดด้วยดินสอค่ะ แล้วก็มีใบแต่ว่าเรายังมีดอกไม้ที่ยังไม่ได้เติมใบนะคะเรามาเติมกันเลยนะคะ ทำตามที่อ้อมสอนเมื่อกี้ค่ะลงใบตอนนี้เราจะเติมเป็นสีเขียวนะคะเพื่อจะให้ ใบไม้เด่นขึ้นค่ะ ล่างก่อนนะคะ เราจะหาแนวไหนดีเนาะ เพื่อให้ตัวภาพของดอกพุดตาลและใบสวยแล้วก็พลิ้วไปด้วยกันค่ะมองเหมือนมิติ อย่างนี้ดีกว่า เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ วาดโครงก่อนค่ะ ของใบไม้ นี่นะคะห่อปลายใบนิดนึงค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ห่อใบกลับด้านค่ะ นี่ เรามาลงเส้นใบกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อีกด้านหนึ่ง ใส่ไส้ในของใบไม้นะคะ แล้วก็เส้นของใบไม้ค่ะ เราก็มาลงสีตรงอีกใบหนึ่งนะคะ ของใบไม้ แล้วก็ลากเลยค่ะ นี่ค่ะ ลากเข้าไป แล้วก็ตวัดให้ครบกัน ดูแล้วไม่ยากใช่ไหมคะ ใบไม้ง่ายๆ ขอบปลายอาจจะม้วนก็ได้ไม่ม้วนก็ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนในการออกแบบและจินตนาการของใบไม้ของแต่ละคนค่ะ นี่
ตอนนี้เราก็วาดใบไม้เสร็จเรียบร้อยนะคะ วาดง่ายๆใช่ไหมคะ ลองหัดทำดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม ช่องเฮือนทนายความค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ